แนวหน้าออนไลน์ บทบรรณาธิการ วันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568 ตอนไร้ความหวังกับรัฐบาลชุดนี้ เมื่อเดือนพฤษภาคมสวนดุสิตโพลได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนจากทั่วประเทศ จากกลุ่มเป้าหมายจำนวน 1,229 คน เกี่ยวกับเรื่องที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ก็คือ เรื่องคนไทยกับการรับมือปัญหาเศรษฐกิจ พบสาระน่าสนใจคือผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในขณะนี้ ทั้งกังวลเรื่องสินค้าที่ราคาแพงขึ้น ตามมาด้วยค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาวะดังกล่าวไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตประจำวัน แต่ยังสะท้อนความเปราะบางทางการเงินของประชาชนในวงกว้าง หัวข้อสำคัญเมื่อถามถึงเงินสำรองฉุกเฉิน หากไม่มีรายได้เลยพบว่าเกือบครึ่งหนึ่ง 48.32% มีเงินสำรองใช้ได้ไม่ถึง 1 เดือน และอีกร้อยละ 35.24 มีเงินสำรองเพียง 1-3 เดือนเท่านั้น ซึ่งรวมแล้วคิดเป็นมากกว่า 83% ที่อยู่ในภาวะเสี่ยง และไม่สามารถรองรับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาว ถ้ามีการสำรวจใหม่ในวันนี้คงคาดเดาได้ว่าผลจะออกมาอย่างไร โดยเฉพาะปัญหาใหม่คือสหรัฐประกาศอัตราภาษีศุลกากรตอบโต้สำหรับ 22 ประเทศ มีผลบังคับใช้ 1 สิงหาคมนี้ โดยไทยถูกเก็บภาษีสูงถึง 36% สูงกว่าประเทศคู่แข่งในภูมิภาค เช่นเวียดนาม 20% มาเลเซีย 25% และอินโดนีเซีย 32% แต่แนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลดูเหมือนยังไม่มีอะไรชัดเจนถึงขั้นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยต้องรวบรวมข้อมูลจาก 47 กลุ่มอุตสาหกรรมเตรียมยื่นกระทรวงการคลังเร่งเจรจาลดภาษีศุลกากรตอบโต้ทั้งนี้กลุ่มสินค้าที่ได้รับผลกระทบมากได้แก่กลุ่มเครื่องจักรกลและส่วนประกอบเครื่องจักรไฟฟ้าซึ่งมีสัดส่วนการพึ่งพาตลาดสหรัฐสูงกว่า 28-35% ของมูลค่าส่งออกรวมถึงยางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นส่วนรถยนต์ของเล่นผลิตภัณฑ์จากเหล็กผลิตภัณฑ์หนังและเซรามิกซึ่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าที่ได้รับผลกระทบระดับสูงถึงสูงมากถ้ากลุ่มธุรกิจเหล่านี้พังภาพก็จะกระทบไปทั่วหน้าลามถึงชนชั้นกรรมาชีพ นายวิวัฒน์ไกรพิสิทธิ์กุลสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงการเสนอญัตติกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมวุฒิสภาวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ว่าเพราะนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นหัวหน้าทีมเจรจาซึ่งช้าไปจนทำให้เราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สำหรับสาระสำคัญของญัตติที่เสนอนั้นส่วนหนึ่งเพื่อทวงถามมาตรการทางเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ไม่สำลิดผลเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ขณะนี้ได้ชะลอโครงการเฟส 3 ออกไป หนี้ครัวเรือนไทยอยู่ในระดับสูงสุดในอาเซียน ภาระดอกเบี้ยสูง และเสี่ยงต่อการเกิดหนี้เสีย ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ของประชากรยังคงกว้างอยู่ หันไปดูประธานาธิบดี อีแจยองของเกาหลีใต้ โชว์ภาพนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารปิ้งย่างแห่งหนึ่ง ย่านใจกลางกรุงโซล แล้วชักชวนประชาชนรับประทานอาหารนอกบ้าน ส่งเสริมความต้องการบริโภคในประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ให้กำลังใจผู้ประกอบการ ซึ่งจะส่งผลกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่น และกลายเป็นแรงส่งเสริมอนาคตที่สดใสของเกาหลีใต้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนจากมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา ก็พอเข้าใจกันได้สำหรับแพทองธารชินวัตรที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เหลือเพียงแค่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เดาใจได้ว่าคงไม่มีอารมณ์ที่จะทำงานแล้ว ความนิยมและศรัทธาจากประชาชนตกต่ำ ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ถูกพรรคภูมิใจไทยโวยวายว่าจ้องแต่จะล้างแค้นกันมากเกินไป ไม่มีใครคาดคิดว่าการเมืองไทยจะเดินมาถึงจุดที่ประชาชนไร้ความหวังอีกรอบ ทุกอย่างคงต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านางสาวแพทองธารจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ถึงวันนั้นความหวังของคนไทยอาจจะสดใสขึ้นมาบ้าง